ก็ กราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับสิบสามลำนะครับ ขอกินน้ำแป๊บนึงครับเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้ คอแห้ง เดี๋ยวจะพามาเทสระบบครับ มีเจ้าของทุกลำแล้วนะครับทีนี้ ลำแรกของคุณพี่วิชิตนะครับตุ้มตุ้มเพชร ที่สั่งมา ที่จองมาเป็น ตัวมินิเจ้ามินิ นะเซฟข้าง ซ้ายขวา ปีกโรลเลอร์ห้าสิบเซนนะครับชักหกสิบเจ็ด เดี๋ยวผม test ให้ดู เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆก่อน นะครับ ยังไม่ได้ติดรายชื่อว่าของใครนะครับบางทีก็นะ อาจจะจำไม่ได้เพราะว่าไอตัวแปะกระดาษรายชื่อผมมัน หาย นี่ครับ เงานะครับของนี่นะครับของคุณพี่วิชิตนะครับลำแรกตุ้มเพชร นะครับเป็นท้ายมะลิด ท้ายมะลิดนะครับนี่แกะตรงคอท้ายมะลิด เซฟข้างซ้ายขวา นะครับ แกะกันลื่นนะครับรางไม้มงคลนะครับรางไม้ยุงนะครับราง โดนขาวๆนะ ปีกโรลเลอร์ห้าสิบนะครับนี่ครับ ตัวนี้ชักหกสิบเจ็ดรางฝังทองเหลืองนะครับ พาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ เงานะครับตัวจริงมันเงาอยู่ครับนะครับตัวจริงเงาวิ่งเลย เกือบเยิ้มนะครับพ่น นะครับปีกห้าสิบ นะครับ แล้วก็ลำที่สองของพี่ก๊อตนะครับธวัชชัยนะครับตัวนี้ นะครับ แกะ ใช่ปะวะเดี๋ยวขอดูรายชื่อ ใช่ใช่ครับ นะครับลาย นะผมผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ลำนี้ของคุณพี่ แกสั่งมาในเอ เฟซบุ๊ก นะครับผม ผมไม่ได้เขียนชื่อไว้แต่จดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วลำนี้นะมือสอดรางทองเหลืองนะครับนี่ท้ายสัก ปีกสี่ห้ารางร้อยสามห้า ชักแปดสิบ นะครับรางฝังทองเหลืองนะครับ รางฝังทองเหลืองไกลฝังปีกสี่ห้านะครับ ราคานะครับเจ้าเจ้าเนี้ยจับขวานะครับ สามพันสามร้อย นะครับไม่ได้รวมส่งนะ สามพันสามร้อย ค่าจัดส่งสองร้อยนะครับ แล้วก็เป็นลำนี้ของคุณพี่ ในไลน์เหมือนกันผมแจ้งลูกค้าไปแล้วผมยังไม่ได้แปะรายชื่อเพราะว่าเพิ่งประกอบเสร็จนะครับตัวนี้ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วในไลน์ นะครับรางทองเหลือง นะครับรางทองเหลืองตัวนี้นะครับ กุอลูนะครับท้ายประดู่รางประดู่นะครับชักแปดสิบรางร้อยสามห้า นะครับไกลฝังครอบอลูครับรางฝังทองเหลืองนะครับ ทรงนี้นะครับทรงกำคอนี้ราคาเริ่มต้นที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมยิงนะครับพร้อมใช้งาน สองพันเจ็ดร้อย นะครับฝังทองเหลืองก็เพิ่ม ห้าร้อยนะครับ ยังโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงนี้นะถ้าถึงวันที่ ไอ้สิบห้านะครับราคาจะไม่ได้นะครับช่วงนี้ก็ใส่เซฟข้างยังเจ็ดร้อยนะครับปกติ หนึ่งพัน นะครับ นะครับถ้าเลยแล้วเลยเล็บเลยจองก็นะครับตามราคาตามปกติเลยนะครับ ฝั่งทองเหลืองนี่แปดร้อยนะครับเซฟข้างพันนะครับ นะครับแต่ตอนนี้ฝั่งทองเหลืองยังเพิ่มแค่ห้าร้อยนะครับเซฟข้างยังเพิ่มแค่เจ็ดร้อยนะครับ นะครับของคุณพี่ ยิ่งนะครับตัวนี้พี่ยิ่งนะครับ นะครับพี่ยิ่ง ท้ายประดู่รางประดู่นะครับฝั่งทองเหลือง ตัวนี้ของพี่เจกนะครับพี่เจกนะครับนิมิตนี่นะครับกำคอท้ายสาทร นะครับครอบอลูนะครับรางตันปีกโรลเลอร์สี่สิบห้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ลำนี้เป็น ของคุณพี่อะไรมาเดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูรายชื่อก่อนครับตัวนี้ เดี๋ยวอุดให้นะครับที่มันมีรอยนะครับของคุณพี่อะไรมาเนนะครับพี่เนนะครับ พี่เนนะครับนี่ นะครับกำคอดูลายครับ นะครับดูลายนี่ครับลายประดูประดูบ้านๆเราประดูป่านะครับ ตัวนี้ปีกสี่ห้านะครับโรลเลอร์สี่ห้าชักแปดสิบนะครับ ดึงทีนี่ เป้ากางเกงแทบแตกนะครับนี่ตัวนี้ลำนี้เป็นของคุณพี่ ประพาสหรือเปล่านะ ใช่นะครับ ประพาสเพชรใช่ครับของคุณพี่ประพาสเพชรครับตัวนี้นะครับกำคอประดูตาไม้ ครอบเลดนะครับครอบเลดไกลฝังครับรางเบอร์สาม แล้วก็ลำนี้นี่ ที่ผมแต่งให้เป็นของคุณพี่ สุเพชรที่เขาส่งท้ายมาให้ผมทำให้ใหม่นี่ครับนี่จัดทรง ซี แซด ครอบอลูนะครับไกลฝังนะครับรางตันปีกโรลเลอร์สี่ห้า แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่คนบ้าไก่ตีนะครับตัวนี้รางปืนศูนย์ครับ ศูนย์นะครับศูนย์หน้าหลังล็อก auto นะครับก็บอกล็อก auto อยู่บ้านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ test ให้นะครับลำนี้นะครับ แต่ลำอื่นผมจะลองวันนี้นะครับเพราะว่าลืมเอาล็อก auto มานะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับสีส้มนะ fiber optic นะครับด้านหน้าสีส้มนะครับ ตัวนี้พี่แกสั่งเป็น ไอ้กล้อง red dot พร้อมขาด้วยนะครับเบื่อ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 เล็งศูนย์ก็เล็งกล้อง red dot นะครับก็สามารถถอดใส่กันได้เลยนะครับ นะครับถ้าเบื่อ red dot เบื่อ ศูนย์ก็เล็งรางได้เลยนะถอดออกนะครับได้ทั้งรูป ทั้งสองรูปแบบ แล้วก็ลำนี้เป็นรางปืนศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็นกำคอรางปืนศูนย์นี่ของคุณพี่เลยเนาะสพิรุษนะครับพี่สพิรุษนะครับตัวนี้ครับ กำคอรางปืนศูนย์พี่สพิรุษเนี่ยกำคอล่องนิ้วนะครับรางเบอร์หนึ่งรางปืนศูนย์นะครับ ไปอีกสี่ห้าแล้วก็ตัวนี้ของพี่ตั๊ดหนองปะตอง ครับตัวนี้เป็นรางรางตัวตัวเบา นะเป็นมือสอดรางตัวเบาแล้วก็ตัวนี้ของคุณพี่เบนซ์เดอะเบนซ์พี่เบนซ์ครับนี่ รางเมตรยี่สิบปีก roller สี่ห้าผมชอบเลยครับแบบนี้มันเบาครับน้ำหนักเบานี่ยิ่งเป็นท้ายสักด้วยครับเนี่ย ท้ายสักปีก roller รางตัวเบาเนี่ยตัวนี้ นะครับนี่นี่ เบาครับนี่น้ำหนักเบามันยิงง่ายนะครับน้ำหนักจะเบานะครับขนาดใส่ปีก roller ถือไปมาสะดวกง่ายดีมันเบา นะครับแล้วก็มินิด้วยครับรางร้อยยี่สิบนะครับรางร้อยยี่สิบ ชักเจ็ดสิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมา test ระบบให้ครับแต่ แต่จะไม่ได้ test ให้ชมทุกๆลำเลยนะครับแต่จะไม่ได้ test ให้ชมทุกลำเพราะว่านะครับ คลิปวิดีโอมันจะยาวเกินยี่สิบนาทีไม่ได้นะครับ มันจะยาวแค่ยี่สิบนาทีผมก็ตัดคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวแต่ผมจะ test ให้ทุกท่านนะครับแต่จะ test ให้ทุกท่านนะครับ แต่จะ test ให้ทุกท่านครับผมนะครับ นะครับเดี๋ยวแต่ก็ผมก็จะ test ให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ครับ ลำแรกจะ test ไอ้นี่เจ้าตัวเล็กๆนี่ เจ้ามินินี่ก่อนเลย นะครับ นะครับตัวเล็กแต่นะมินิแต่เวลายิงไม่มินินะครับ เวลายิงไม่มินินะ แรงขี้แตกขี้แตนเลยนะครับเวลายิงนะ แรง ยังโหดโหดนะครับ เวลายิง จะไม่เหมือน เหมาะนะครับเล็กๆนี้เหมาะสำหรับเวลาเราพกพาไปไหนก็สะดวกครับ นะใส่รถไปก็สะดวก พกใส่รถไปก็สะดวกดีมันไม่ยาวไม่เกะกะ ครับ ยิงหมายก็เป็นแบบพวกยิงปลาชะโดประมาณนี้เนาะ ยิงในพุ่มนะยิงชะโดยิงช่อน ยิงปลานิลนะแบบนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวลองให้ดูมันปีกโรลเลอร์สี่ห้าเสริมนอกอีกนะครับเสริมด้านนอกอีกสองเส้นได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวลองเจ้ามินิให้ดูครับนี่ ครับ นะครับ นะครับกด safe ไม่ไม่ไม่กระดิกเลยนะนะครับเวลากด safe นะ นะครับกด safe ไม่กระดิกเลยนะ safe นะครับยิงออกนะครับ เวลาใส่ลูกนะครับนี่ก็เลื่อนมาชิดปุ๊บกดนกนะครับมันจะขึ้นลูกด้วยนกนะครับนี่ เขาเรียกว่าขึ้นลูกด้วยนกนะครับนี่ครับปุ๊บกดนกเนี่ยล็อกนะครับ safe นะครับ safe นะครับกด safe นะครับยิง นะครับ หรือว่าดันเข้าเลยก็ได้นะครับใช้ได้สองรูปแบบ นะครับเวลาจะเวลาจะกด safe นี่ต้องกดนกก่อนนะนะครับถ้านกถ้านกไม่กดนะครับจะจะไม่จะกด safe ไม่ได้นะครับ ต้องกดนกลง safe ซ้ายขวาจะกดได้ นะครับกดได้นะครับ นะครับหรือดันลูกเข้าปกติเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูกระป๋องนี้ นะเห็นอยู่เนาะระยะที่ผมยิงก็ประมาณเจ็ดเมตร หกเจ็ดเมตรนะครับ สำหรับ มีน้าท่านหนึ่งแกถามช่างวิธีเล็งเล็งยังไงนะครับ วิธีเล็งนะครับวิธีเล็งให้เล็ง นะครับให้เล็งหางลูกดอกตรงนี้ เล็งหะเงี้ยงหลังลูกดอกนะครับเงี้ยงหลังลูกดอกกับ นะครับ กับปลายกระบอกปืนตรงนี้นะครับนี่นี่ครับนี่ กับปลายกระบอกปืนเนี่ยนะครับแล้วก็ชี้ไปตรงเป้าเลยสมมุตินะ สมมุติ ถ้าอยู่บนบกนะครับถ้าอยู่บนบกเราเล็งตรงขวดลูกก็ไปตรงขวดสมมุติถ้ายิงปลานะครับยิงปลาใต้น้ำนะครับ ต้องเผื่ออย่าเล็งใส่ตัวปลานะ นะเพียงกระป๋องนี้นะตรงมือผมไม่เห็นนี่สมมุติเป็นปลาเนาะ ถ้านานาเล็งตรงขวดลงเล็งปลาตรงตัวแบบนี้เลยมันจะข้ามนะครับ สมมุตินานาเห็นปลานิลหรือปลาช่อนให้เล็งใต้ท้องนะครับนี่ให้เล็งตรงนี้ ตรงนิ้วมือผมชี้นี่ เล็งบริเวณเนี้ยนะครับ พูดง่ายๆถ้านานาเห็นปลาแบบปลาไอ้ตรงแบบกระป๋องเลยเนาะ ให้เล็งใต้ท้องปลาประมาณ นะครับนี่สี่นิ้วมือนะปลาอยู่ตื้นนะครับ ปลาแล้วแต่ว่าปลาอยู่อยู่ตื้นอยู่ลึกนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ประมาณต้องใต้ท้องตลอดนะครับต้องใต้ท้องตลอดเลย สมมุตินะนะเห็นปลามันลอยอยู่เออไม่ลึกก็เผื่อเลยหนึ่งฝ่ามือรับประกันเลย นะครับเห็นแบบกระป๋องเลยนะนี่เป็นปลาเนาะเราก็เล็งนี่หนึ่งหนึ่งฝ่ามือแบบนี้ นะครับ หรือสามนิ้ว นะครับหรือสามนิ้วแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ แต่ต้องใต้ท้องตลอดจำไว้เลยนะครับถ้ายิงปลานี้ต้องจำขึ้นใจเลยต้องเล็งใต้ท้องตลอดต้องใต้ท้องตลอดนะครับ รับประกันถ้าเล็งใต้ท้องตลอดนี่โดนนะครับมาลองกันเลยครับมินิ ลองเจ้ามินิก่อนครับเนาะ นี่ครับมา แน่นอนครับ <laughs> แน่นอน มินิแต่ไม่มินิ นะครับ เหมาะเหมาะครับลำนี้เหมาะ แจ๋วเลย ปลายก็ทู่ๆด้วย เดี๋ยวลองของพี่ธวัชชัยดู นะครับตัวนี้ปีกห้าสิบ ปีกห้าสิบเลยยางตึงๆเลยนี่ ยางนี้ตัดประมาณสิบห้าเซนนะครับลองแบบยางตึงๆให้ดูเลยยาง ดูความตึงนะครับนี่ นะครับดูความตึงยังไม่ถึงปีกเลยนะ ยังไม่ถึงรูเลย นะครับแต่แต่ผมตัดไปให้ลูกค้าผมไม่ได้ตัดตึงขนาดนี้นะ นะครับผมจะตัดให้ลูกค้าหย่อนๆอยู่นะครับเพราะว่า กลัวลูกค้าดึงไม่ได้ นะครับ เนี่ย นะครับนี่ ดูความตึง นะครับนี่ ตึงๆเลย มาลองกันเลยครับ พี่ธวัชชัยปีกห้าสิบลางตัวใหม่อุ้ย ยอด นี่ครับโหดจัด ไปอีกห้าสิบ อ่ะ ลองกันเลยครับ ระยะ หกเจ็ด เมตรนี่รับประกันเลยครับ นี่ฟังเสียงปีก ปีกห้าสิบอย่างตึงนี่เลย เส้นเดียวนี่ร้อยเชือก ระยะ ระยะ หกเจ็ด เมตรนี่ร้อยเชือกเลยแหละนะครับรับประกันเลยร้อยเชือกเลยนะครับความแรงไม่ต้องห่วง นะครับ เดี๋ยวมาลอง ลองลำนี้มือสอดรางทองเหลือง นี้ปีกสี่ห้า ผมแถมให้ครบชุดนะครับนะนะ ผมแถมให้พร้อมยิงนะครับ ลูกค้าที่สั่งพร้อมยิง ผมแถมลูกดอกสามดอก ลูกแดกลูกดอกสามดอกกระบอกสาย แล้วก็ยาง นะครับ ยางให้ หนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับปีกสี่ห้านะปีกสี่ห้ายางตึงเหมือนกันปีกสี่ห้านะฮะถ้าตัดสิบห้าเซนนี่ยางตึงครับ นะครับนี่ พอดีครับตัวนี้ สิบห้า สิบหก ได้อยู่ เดี๋ยวมาลองลำนี้ครับนี่ครับเจ้า วี หก นี่ สิบหกนาทีแล้วนะครับ นะนะสิบเจ็ดเดี๋ยวต้องได้ลองอีกประมาณลำหนึ่งนะครับลำหนึ่งสองลำเดี๋ยวผม ก็ต้องปิด คลิปนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมเทสให้ทุกท่านนั่นแหละครับ ตอนนี้ชักแปดสิบเต็มครับนี่โหดๆเลย โหดๆเลยครับพี่น้องนี่ สิบเต็มเลยรางทองเหลือง นี่ท้ายสักรางดู โอ้ยสุดยอด แรง เดี๋ยวผมจะลองของพี่ยิ่งให้ดูนะครับทีนี้นะลำหนึ่ง นะเดี๋ยวลำอื่นนะครับหลังคลิปนี้ผมถึงจะลองให้ทุกท่านลองทุกกระบอกแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลองทุกกระบอกนะครับ ไปถึงเดี๋ยวมันมีปัญหาที่หลังนะครับมันจะไม่ได้นะ ผมต้องลองก่อนนะครับลองทุกลำ งอเลยครับปักโดนหิน ดอกชอบงอมันโดนหินครับ เพราะว่าคลิปคลิปวิดีโอมันได้แค่ยี่สิบนาทีครับมันจะตัดนะครับ นะครับเดี๋ยวลองของพี่ยิ่งนะครับนี่นะครับปีกรองรับ roller นะครับตัวนี้ของพี่ยิ่งสั่งมานะครับ ปีกจะ รองรับ roller ซื้อ roller มาใส่ก็ เป็นปีก roller ได้เลยนะครับ ใส่เป็นปีก roller ได้เลย ถ้าอยากได้ roller ก็สั่งผมได้เลย นะครับอีกนาทีนึงครับเดี๋ยวลองให้พี่ยิ่งก่อนครับ วิธีเล็งนะครับเล็งหางลูกดอกปลายกระบอกปืนแล้วก็เล็งตรงเป้าเลยครับพูดถึงบนบก ถ้าใต้น้ำก็ถ้ายิงปลาก็เผื่อใต้ท้องปลา สามนิ้วมือนะครับ เผื่อใต้ท้องปลาสามนิ้วมือนะครับนี่ครับ พี่ยิ่งครับ โหดๆเดี๋ยวลองให้ดู กำคอ เนี่ยครับ ไม่เหลือ นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ นะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะนะ นะ เดี๋ยวผมจบคลิปนี้เดี๋ยวผม test ให้ทุกๆท่านเลยนะครับ test ให้ นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอก็ยี่สิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว test ให้ทุกลำแต่ไม่ได้เห็นตอน test นะ นะครับ แต่รับประกันนะครับแม่นทุกกระบอกนะครับ นะครับ เพราะว่ารางมันตรงนะครับมันก็มันก็ไปตรงนะครับนะครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆนะๆไว้เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับพี่ๆนะๆที่สนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หก นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับ ถ้า Facebook ก็อิสระภาพนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ